เพื่อนๆจะต้องเลือกคอมบูชาซึ่งฝรั่งเขาเรียกว่า raw kombucha นะครับ หรืออาจจะเรียกว่าคอมบูชาดิบ หรือว่าคอมบูชาสดนะครับ คือเป็นคอมบูชาที่เชื้อของเขายังไม่ตายนะครับ คือโปรไบโอติกยังไม่ตายนั่นเอง แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าโปรไบโอติกในคอมบูชานั้นนะครับเป็นโปรไบโอติกที่ยังไม่ตายหรือว่ายังไม่ได้สูญเสียโปรไบโอติกไป ข้อสังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆซื้อคอมบูชามาแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถเทคอมบูชาลงไปในแก้วนะครับ แล้วทิ้งไว้ประมาณ 2-3 วันนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปดูนะครับ ก็จะเห็นว่าด้านบนเนี่ยของผิวน้ำคอมบูชาเนี่ยจะมีวุ้นใสๆเกิดขึ้นนะครับ เป็นแผ่นฟิล์มบางๆ นั่นแสดงว่าคอมบูชานี้เป็น raw kombucha หรือว่าคอมบูชาดิบ หรือบางท่านอาจจะเรียกว่าคอมบูชาสด หรือว่าคอมบูชาเชื้อเป็นนะครับ คือโปรไบโอติกเขายังสมบูรณ์ดีอยู่นะครับ ซึ่งเป็นคอมบูชาที่เหมาะแก่การดื่มเพื่อสุขภาพนะครับ แต่ถ้าแก้วซึ่งนะครับไม่มีฟิล์มขาวๆเกิดขึ้นนะครับ หรือฟิล์มใสๆเนี่ยเกิดขึ้น แสดงว่าโปรไบโอติกได้สูญเสียไปแล้ว หรือว่าโปรไบโอติกนั้นตายไปแล้วนะครับถ้าเราดื่มคอมบูชาชนิดนี้นะครับ ประสิทธิภาพก็จะได้ไม่เต็มที่นะครับ เพราะว่าการที่เราจะดื่มคอมบูชานั้นคือเราต้องการโปรไบโอติกนะครับ นี่คือหลักการง่ายๆเพียง 2 ประการในการเลือกคอมบูชาที่มีประโยชน์และมีโปรไบโอติกสูงนะครับสำหรับเพื่อนๆหลายท่านอาจสงสัยว่าคอมบูชานั้นสามารถหาซื้อที่ใดบ้างนะครับ สามารถหาซื้อได้ในร้านค้าออนไลน์ต่างๆนะครับ หรือเพื่อนๆบางท่านอาจจะบอกว่าต้องการนะครับยี่ห้อที่ผมใช้ในการสาธิตนี้เลยนะครับ จะซื้อได้ที่ไหน ก็สามารถติดต่อได้ตามที่เบอร์หรือ Line ID ที่ผมให้ไว้นะครับ หรือทักทายเข้ามาที่ช่องของเรานะครับ หรือทางเพจของเราก็ได้เช่นกันนะครับ